ไม่สบายใจเหมือนกัน
ไม่สบายใจเรื่องอะไร
เพราะความขาวของพี่เอลงไปไม่ถึงน้องๆเหมือนกัน
ขาวด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอคะข่าวด้วย
เนี่ยน้องๆครับ ถ้าคิดถึงกันนะให้เอามือไปจับที่หัวนะครับ
อ่ะจับหัวจับหัว
เห็นไหมล่ะคุณก็ยังมีผมอยู่
นั่นพี่เอจับหัวพี่เอก็มีปอยเหรอครับ ไม่เอาดีกว่าครับ
จับดูสิครับ คุณก็ยังมีผมหงอกอยู่ เราต้องช่วยกันรักนะครับ
นึกว่าพ่อกับลูก
สำหรับน้องป .6 ที่ยังอยากจะดูอยู่ก็อยู่ต่อโรงเรียนนี้ก็ได้นะครับ
ก็ได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงกันนะครับจับหัว
จับหัว
ดูหน่อยอ่ะ ใครมีแฟนข้างหลังมี บางคนมีไม่กล้ายก ไม่มีแฟนจริงเหรอ
ไม่ให้แม่คิดได้ยังไง เดี๋ยวนี้อ๋องไม่โทรหาเหมือนเมื่อก่อน แคร์กันบ้างสิ เราคบกันมาเดือนกว่าแล้วนะ
แล้วจะให้อ๋องทำยังไง ใช่ ใครๆก็รู้ว่าเราคบกัน แต่อ๋องไม่แน่ใจอ่ะว่าเน่รักอ๋องจริงหรือเปล่า ถ้าเน่รักอ๋องจริงอะนะ เน่ต้องยอมเป็นของอ๋อง
อ๋อง มันไม่สมควรนะ
ถ้าแกถือไปอ่ะเขาคงคิดว่าแกถือของปลอมแน่ๆ หรือไม่ก็ได้มาแบบพิเศษอ่ะ
นางเชอรี่ หล่อนเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่ายะอย่ามาเหวี่ยงใส่ฉันนะ
อ๋องบอกว่า ฉันไม่รักเขารักฉัน
ไม่ยอมนอนกับมันใช่เปล่า
ไม่ได้นะเน่ อย่านะเชื่อฉัน ถ้าอ๋องมันได้เธอ อ๋องจะทิ้งเธอไปนะ
พิสูจน์เลยว่ามันรักเราจริงไหมทิ้งก็ช่างมันสิจะได้รู้กันลุยเลยบางทีนะทั้งดีและก็ทั้งมัน
เฮ้ยเมฆ บางทีงานเนี้ยอ๋องมันอาจจะรักจริงก็ได้นะ เน่เน่เป็นเด็กเรียนต่างจากคนอื่น
แสงจันทร์งามทาบทามท้องทะเล และชายหาดในยามค่ำคืนช่างสวยงาม ความใกล้ชิดและบรรยากาศที่เราอยู่สองต่อสอง
ไม่ต้องไปรับโทรศัพท์มานะให้มันรู้ซะบ้างว่ามันทำอะไรลงไปอ่ะแล้วแกยอมให้อ๋องมันตบได้ยังไงฮะเป็นฉันนะเลิกไปนานแล้วแหละโอ้ยโคตรนางเอกเลยว่ะโดนตบแต่ก็ยังรักโอ้ยเซ็งเป็ด
แล้วแกไม่คิดถึงหัวอกพ่อแม่บ้างเลยเหรอ แกทำแบบ
บนี้ แกไม่คิดถึงพ่อแม่ ว่าพ่อแม่จะเสียใจ แกทำไมไม่คิดบ้างฮะ หนูไม่คิดอะไรทั้งนั้นน่ะแค่หนูรักเขาแม่อย่ามายุ่งกับหนูได้ไหม
ได้ผลนะ ต้องตรงสิวะ สู้นะ เดี๋ยวเราหลบไปก่อน ขอให้สำเร็จนะเพื่อน
อืม เออ คือ
นายจะจีบเราเหรอ อย่าเลย ขอบใจนายจริงๆ
เฮ้ย
เซ็กส์เรื่องเพศมันคนละเรื่องกับความรัก เพราะเธอไม่เข้าใจ ชีวิตเธอถึงแสวงหาความรักอย่างไม่รู้จะจบสิ้นละน้ำ
จ้าแม่ทูตสวรรค์ ป่าคะ ป่า น้ำมาแล้วนะคะ ป่ากินเยอะๆหน่อยนะคะ
เฮ้ยน้อง แหวนเฟิร์นใช่ไหม เอาคืนมา ครั้งที่แล้วช่างมัน น้องเลือกเอา จะออกหน้าซอยหรือท้ายซอย หรือจะให้เด็กป๋ามาที่นี่ เลือกเอง
ครับชีวิตเลือกได้ ถ้าเราต้องเลือกระหว่างจะเป็นอ๋องกับเป็นเมย์เนี่ยจะเลือกเป็นใครครับ ความรักของผู้ชายเป็นแบบไหน นะผู้ชายความรักของผู้ชายเป็นแบบไหน ส่วนมากเป็นอย่างนี้เลยนะความรักผู้ชาย เนาะใช่ไหมน้องผู้ชาย ใช่เพราะคุณเต๋าเป็นผู้ชายไงรู้ ความรักของผู้ชายของอ๋องและเมย์คือจริงๆไม่ใช่ความรักหรอกเป็นการหลอกลวงผู้หญิงไปวันๆตอนนี้ไม่ใช่ขั้นตอนที่เราจะมาเปลี่ยนใครรับรองเราไม่เปลี่ยนใคร ไม่เปลี่ยนศาสนาเป็นเพียงแต่เรายอมรับความจริงว่าในโลกนี้มีพระเจ้า